แมตช์ล้างตากันครับที่สำคัญมีเข็มขัด ทู ฟอร์ ยู หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ของไฟแดงเป็นเดิมพันด้วยแล้วก็ผู้ชนะในคู่นี้นะครับที่ได้คาดเข็มขัดแชมป์ลงเวทีไปเนี่ยมีรางวัลพิเศษด้วยครับอมิง
เออ
จากท่านดรพงษ์วิเศษไพฑูรย์จากมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับแล้วก็จากชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดและอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับมาคาดเข็มขัดแชมป์ลงจากเวทีนี้มีรางวัลพิเศษโอ้โหรับไปหลายหมื่นเลยครับ
เออ ครับ ฮะ ครับ ครับ โอ้โห เออ โอ้โหนี่แหละครับในเรื่องหัวใจแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์นะครับ
ครับ
ในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับเป็นผู้ให้ตลอดเลยทีเดียวแล้วก็อย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้าต้องเคมอเตอร์นะศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์นะครับคู่นี้นี่ฝ่ายแดงแหลมโพน้ำเงินจิ๊กซอว์นะครับมาในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับตำแหน่งจะอยู่กับใครแต่ว่าแดงนี่คาดเข็มขัดก่อนไว้ไว้ก่อน
เบอร์ต้นๆของเมืองไทยครับในพิกัดนี้ หาตัวสู้ยากด้วยกันนะครับเลยต้องเจอกันอีกรอบหนึ่งครับชิงความเป็นหนึ่งครับ แหลมโพนักสู้จากปัตตานีครับนี่ถือว่าเป็นเด็กดองนะครับ เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วก็ชกอยู่ในเวทนี้แหละครับ แต่ในช่วงระยะหลังนี่มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายใหญ่เลยครับ สิงห์มาวินครับของเซหนึ่ง ส่วนน้ำเงินนี่ก็อยู่กับพิทไทยแลนด์ปิ่นสินชัยครับจิ๊กซอว์ตัวแกเป็นประเภทแบบมะขามข้อเดียวครับมาแต่ว่าแกร่งทั่วแผ่นนะครับ
นี่ครับ ฝ่ายน้ำเงินครับบอก ไม่เคยได้เปรียบรูปร่างใครครับโอ้โหแต่ว่าชกแล้วนี่ถูกอกถูกใจแฟนๆแล้วครับสำหรับจิ๊กซอว์ อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้มาบอกว่าอยากจะสางแค้นให้ได้และที่สำคัญอยากจะคว้าแชมป์เส้นสำคัญอย่าง ทู ฟอร์ ยู ในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์เส้นนี้ด้วยเดี๋ยวต้องดูอุ้ยโอ้โหบวกกันตั้งแต่ยกแรกแบบนี้แล้วครับอมิง
อ้าวนี่เลยครับมายกแรกนะครับในรุ่นไลท์ฟลายเวทหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะฝ่ายแดงแชมป์แหลมโพน้ำเงินจิ๊กซอว์ จะ กระชากเข็มขัดได้หรือเปล่านะครับนี่แหละครับทูฟยูนะครับประธานบริษัทเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับเสี่ยนาวคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์นะครับโปรโมเตอร์โกอินเตอร์ก็คุณ ปิยรัตน์นะครับเสี่ยตังวชิระรัตนวงศ์นะครับแล้วก็เรื่องคู่มวยไทยเนี่ยเออสุดๆเลยทีเดียว หนุ่มโบ๊ทนะครับหรือว่าเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ไม่ต้องห่วงสบายใจได้เลยนะครับ แล้วก็ประธานของเพชรดีก็เสี่ยนาวแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยครับ
แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกวันอังคารเราเจอกันที่สนามมวยนานาชาติรังสิต ถือว่าเป็นนัดใหญ่ทุกวันอังคารเลยครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับเพราะว่ามีมวยสองช่วงเลยนะครับ มวยมันสนั่นเมืองช่วงแรกครับแล้วก็มวยเด็ดสังเวียนเดือดช่วงที่สองซุปเปอร์จีจัดนะครับช่วงสองครับคุณจีรชัยวชิระรัตนวงศ์ครับก็เป็นหนึ่งในทีมงานของเพชรยินดีครับ เดินทางมาสะดวกแล้วก็ที่จอดรถเพียบเลยครับเรียนเชิญเลยนะครับทุกวันโอ้โหหมัดมาแม่แกมาตั้งแต่ต้นเกมเลยครับจิ๊กซอว์หมดยกที่หนึ่งครับพักแป๊บเดียวครับ
ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ขอบคุณเจียไตนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายพร้อมด้วยบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมรถกระบะมิซูบิชิไททันพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
โอ้ใครไม่ได้ดูคู่นี้นี่เสียดายแทนนะครับสองครั้งที่ผ่านมาก็ดูเดือดเร้าใจครับ ทำให้เสียเนาเสียโบเสียตังต้องจัดอีกครั้งหนึ่งครับให้มันหายสงสัยไปหน่อยครับ อ่ะโดยมีเข็มขัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับไลท์ไฟเวทช่อง True for You เจ้าของแชมป์ก็มุมแดงแหลมโพครับป้องกันอีกครั้งไปเลยครับ อ่าแล้วเข็มขัดเส้นนี้นี่มีมูลค่าด้วยนะครับนอกจากได้เงินและได้กล่องด้วยครับ ห้าหมื่น บาทอ้าวเดินครับแหลมโพแม่จิ๊กซอว์ก็ไม่ถอยโอ้ซ้ายหักล้มไปเลยครับ
ต่อยมาได้เสียเลยนะครับคู่นี้นะครับฝ่ายแดงแหลมโพน้ำเงินจิ๊กซอว์นะครับอ้าว วันนี้ทางชูชีพนะครับสมพรแล้วก็อุทัยเนี่ยพลาดไม่ได้ขาดไม่ได้นะครับแล้วก็โจ๊กเสียโจ๊กดูอยู่ในเวทีด้วยนะอ้าวโจ๊กนครสวรรค์นะครับมาดูอยู่ในเวทีด้วยมาดูตลอดนะครับที่รังสิตเอ้า
อืมอืมนี่ครับเพิ่งจะยกสองครับโอ้โหแต่ดูดูมานี่ครับจิ๊กซอว์โอ้โห ชวนมวยเข่ามาเล่นในแบบนี้เลยครับมาแหลมโพดูเหมือนเครื่องยังไม่ติดเครื่องยังไม่ติดมาจิ๊กซอว์ฉายไปก่อนฉายไปก่อนน่ะเช็คช่วงล่างหน่อยนึงนี่ครับมาฟันดูเหมือนจะเล็งไปที่ขาหน้าของเจ้าแหลมโพครับ
พกความแค้นมาเต็มกระเป๋าเหมือนกันครับจิ๊กซอว์อ่ะนัวเนียในกันประลองกำลังกันตั้งแต่ต้นเกมเลยคีบแล้วครับแหลมโพคีบตีได้ไหมเด้งซ้ายไปครับพยายามจะกดแขนไว้จิ๊กซอว์ไม่อยากจะให้แหลมโพขึ้นคอครับเพราะว่ารู้ดีครับท่าไม้ตายของแหลมโพคืออะไรครับ
อ้าว เข้าใกล้ไปวัดดวงเลยนะครับยกนี้ยกสอง นี่ผ่านไปสองนาทีกว่าแล้วนะครับ ไฟแดงนะครับอ้าวแหลมโพน้ำเงินจิ๊กซอว์อ้าวขวางไว้เอาตีไปจิ๊กซอว์แหลมโพแทงมาเอาจิ๊กซอว์ตีไปตีไปแหลมโพขวางขวางตีตีเอาเตะโอ้โหเตะยัดเลยนะครับจิ๊กซอว์มาแหลมโพย่องมาย่องมาย่องมาฟันเรามาสูงขวางขวานเอาขวาไป ลงดานอีกทีนะครับจิ๊กซอว์ปลายยกแหลมโพโอ้โห นี่แหละคู่นี้นะครับนี่เป็นการป้องกันแชมป์ด้วยนะครับในรุ่นไลท์ฟลายเวทร้อยแปดมวยมันสนั่นมือมันอย่างนี้เอาเข็นเข็นเข็นแหลมโพเข็นมากระชากมาเอาติ๊กจิ๊กซอว์ไปแหลมโพมาเอาเอาแหลมโพเอาจิ๊กซอว์ไป แหลมโพเอาจิ๊กซอว์ไปโอ้โห เอาตีไปตีไปปลายยกหมดยกก่อนหมดยกครับ
วันใหญ่ไปแล้ววันนี้รางวัลจากแอนตาซินก็ยังเหมือนเดิมนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาท แผลแตกสวัสดิการรักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทครับขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับขอขอบคุณครับ
อ่ะตามกันต่อครับคู่ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ช่อง True for You ครับ ภาคที่สามจะจบลงแบบไหนครับยกนี้เป็นยกที่สามเท่านั้นเองนะครับ อ่าเพราะว่าทั้งคู่นี้ซัดกันมาตั้งแต่ยกแรกเลยครับไม่ต้องดูชั้นดูเชิงครับเจอกันมาบ่อยแล้วอ่ามาดูในประลองกำลังกันต่อครับใครใครตีใครครับปัตตานีหรือสุราษฎร์ธานีครับ
มาโอ้โหใต้ด้วยกันนะครับโอ้แหลมโพคีบคีบเสียบไป จิ๊กซอมาเอาจิ๊กซอน้ำเงินแหลมตีไปแหลมโพเสียบเอาเอาตีไปจิ๊กซอเอาแหลมโพเอามา นี่แหละครับวัดดวงเลยเอาลุยเลยมา ไฟแดงนะครับเอาแหลมโพเดินแล้วนะครับดับเครื่องชนเอาแทงไปจิ๊กซอเอาพลิกมาตีเอาแหลมโพมาจิ๊กซอไปเอาเข็นเอาแหลมโพเอาจิ๊กซอเหน็บเหน็บเหน็บเทเอาล้มไปด้วยกันนะครับ
โอ้โห มาดูครับนี่ครับรายการมวยมันสนั่นเมืองมามันสนั่นเมืองแบบนี้เลยครับโอ้โหมาแหลมโพไม่สนแล้วครับมาขุนเข่าจากปัตตานีโอ้แต่ว่าจิ๊กซอครับมาสุราษฎร์สุราษฎร์นักแรงนักแรงดูจิ๊กซอโอ้โหกำปั้นเอาไม่ถึงไม่ถึง
กระโจนเข่ามาเลยนะครับแหลมโพ ไม่มีไม่มีใครยอมใครครับใครก็อยากเป็นที่หนึ่งของรุ่นแล้วครับอ่ะนัวเนียในยัดมาตีคืนยัดมาตีคืนอ้าวปัตตานีเสียบสุราษฎร์แทงมาล็อกตี อ่ะมาคืนได้ไหมยังคืนไม่ได้กรรมการดอนชัยก็ลากมามันใกล้มุมไปหน่อยครับ
เอาไฟแดงแหลมโพเอาแดงน้ำเงินจิ๊กซอเอาแหลมโพเข้าใกล้ไปคีบคีบเอาเอาไปโอ้โหลงดานไปที่เอาซ้ายมาอาวุธเยอะนะครับจิ๊กซอเอา ตั้งตั้งไม่ได้หนีด้วยนะครับทอเอาฟันไปแหลมโพคีบแล้วคีบไปตีไปจิ๊กซอเอาตีแม่โอ้โหคู่นี้ดูดีจริงๆนะครับโอ้เสียบไปแหลมโพเอาเสียบจิ๊กซอมาเตะเป้าโหลงดานเตะขวาชัดๆนะครับจิ๊กซอเอาเอา เสียบไปแหลมโพจิ๊กซอมาเอาเข็นจิ๊กซอเอาแหลมโพ โอ้โห
นี่แหละครับโอ้โหค่ายใหญ่ยี่ห้อดังด้วยกันทั้งคู่เอาโอ้โหวิ่งเลยควบเข้าไปแหลมโพมาแต่ว่าอย่าทะเลอะทะล่านะดูจิ๊กซอครับมาแกมีลูกหนักคอยสกัดเอาไว้อยู่ในนี่ครับมาผัดกันยกใครยกยกแหลมโพจิ๊กซอ แหลมโพจิ๊กซอแหลมโพจิ๊กซอโอ้โห มาอาจารย์ดอนชัยบอกหมดยกแยกก่อนครับหมดยกสามพักแป๊บ เสียดแน่นนะครับเตะก้านคอศอกกับ เข่าลอยมอบไป หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาท แล้วถ้ามีแผลแตกสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันก็ต้องขอบคุณแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับส่งเสริมสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดครับเลยต้องขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับส่งเสริมสนับสนุนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายและขอบคุณ เจ เจ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นมีคุณจิ้น เจ เจ ดูแลบริหารงานอยู่ขอบพระคุณคุณจิ้น เจ เจ ครับ
ตามกันต่อนะครับยกสี่ครับแหลมโพป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ช่อง ทรู โฟร์ ยู กับจิ๊กซอว์ครับ ดูครับยกนี้จะเป็นเกมของใครครับเดินหน้าเดินหน้าชนเหมือนเดิมครับแหลมโพจิ๊กซอว์ก็ใช้ลูกหนักๆคอยสกัดอยู่ครับ
เอาแหลมโพแดงนะครับจิ๊กซอว์น้ำเงินมาจิ๊กซอว์นะครับดูลีลาการชกแกดิออกไปเอ้าซ้ายหนักเบาไม่สนออกออกอาวุธไปตลอดเอ้าล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ตะแคงข้างตะแคงข้างเอ้าตีไม่ได้กรรมการแก่แยกยังดูดีกันอยู่เลยนะครับเอ้าไฟแดง แหลมโพน้ำเงินจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์เด้งมาหนึ่งเอ้าอยู่ตัวนอกเอาแทงมาแหลมโพ แหลมโพแทงไว้จิ๊กซอว์ตีขยันขยันขยันเอากรรมการแกะแยก
เออนี่ครับมาอ้าวยกสี่มายกนี้นี่ดูครับมาใครจะเหลื่อมใครจะเหลื่อมขวาบายจิ๊กซอว์ติดบางซ้ายโอ้โหแหลมโพนี่ครับ มาอย่างกับเงาเลยครับมาแกถึงตัวตลอดมาจับจับได้แต่ยังตีไม่ถนัดครับอาจารย์ดอนชัยแกะแยกออกมาก่อน
ไม่อยากอยู่ห่างเลยครับแหลมโพอยู่ห่างเดี๋ยวโดนกำปั้นครับพยายามจะเลื้อยครับอ่ะกดมากดมากดมาตีได้ไหมยังไม่มีใครยกกรรมการดอนชัยก็ตั้งแยกครับเข้าในแล้วถ้าไม่ตีต้องแยกครับ
เอาโอ้โดนแล้ววิ่งใส่เลยนะครับแหลมโพอยู่นอกไม่ได้แล้วอ่ะจิ๊กซอว์แก แม่แกจุกจิกจุกจิกเอาแม่ตีไปดอกหนึ่งแหลมโพโอ้นี่เลยครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับไลท์ฟลายเวทเอา นี่แหละสมัยในอดีตนี่ไอเมียงอรชุนน้อยหอมาชัยด้วยนะเอามาล็อกไว้ล็อกไว้ตีไป ตีไปเนี่ยแหลมโพเอ้ามาจิ๊กซอว์มามาแรงมาแรงอ้าวนานๆพลิกมาทีนึงไม่ยังดูดีกันอยู่เลยนะครับ
โอ้โห ดูครับ ว่าอ่ะนี่ครับมาดูครับจิ๊กซอว์เริ่มจะชิงเดินก่อนบ้างโอ้ยแต่ว่าดูแหลมโพว่าแกคล้องได้แล้วดูน่ากลัวเลยครับ กรรมการดอนชัยบอกมาติดมุมติดมุมแยกก่อนแยกก่อน
ตะคุบตลอดนะครับแหลมโพเข้าตะคุบตลอดนะครับอ่ากดแขนกดแขนตีได้ไหมครับมาก็ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับวงในกรรมการดอนชัยก็ต้องออกแรงงัดอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงท้ายปลายยกที่สี่ครับ
เอาเอาซัดไป ตีไปจิ๊กซอว์แม่แกตีก็ขาแหลมพกแหลมพกชนอย่างเดียวอ่ะเอาตีโอ้โหลูกนี้ใช้ได้นะครับโอ้ หมดยกที่สี่ครับ
ร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ โดยในหัวมิตรนคร คุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
สามนาทีสุดท้ายนะครับคู่รองป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับหรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่าไลท์ไฟเวทช่อง True for You นะครับแชมเปี้ยนกางเกงสีแดงครับแหลมโพจากปัตตานีครับส่วนผู้ท้าชิงจากสุราษฎร์ธานีครับแหมออกมายกสุดท้ายนี่แกเข้าในตะคุบเลยครับตะคุบเหยื่อเลยครับ
มาดูดินายแกบึกเลยอ่ะแหลมโพนะครับ จิ๊กซอว์หนีไม่ออกอ้าว แหลมโพอ้าว บีอีกบีอีกกาดไม่ตกนะครับกาดไม่ตกเอาต่อยมาแต่ยันด้วยลูกถีบแล้วแหลมโพเอาซ้ายไป แม่เออยิ่งต่อยนี่ยิ่งพองนะไฟแดงนะครับแหลมโพเออร้อยแปดนะครับแต่ว่าผมบึกเลยอ่ะดูดิ น้ำเงินนะครับอ้าวจิ๊กซอว์ อ้าว ติดติดไปติดไปติดไปเอ้าต่อยสิต่อยสิต่อยสิเอ้าต่อยเลยต่อยต่อยต่อยเอ้ามีเฮมีฮามีฮามีเฮเอ้า แม่ คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ ในนามของเฮมอเตอร์ดูดูอยู่เอ้าโอ้โอ้อย่านะอย่านะ อย่าเป็นฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกอย่ามานะอย่าเพิ่งมา
เอาเอาเอาไม่แน่ไม่แน่นะครับมาที่ ทู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ ของเรานี่มามีเหตุการณ์ถูกอกถูกใจแฟนๆที่เขาบอกว่าเป็นท่านรองนี่นักต่อนักแล้วครับจิ๊กซอว์มาเวลายังพอมีนะครับเกือบเกือบครึ่งยกเกือบเกือบครึ่งยกมากำปั้นกำปั้นกำปั้นมาแต่ว่าแหลมโพแกรวบไว้เลยครับ
ยังแก้ในไม่ได้ครับจิ๊กซอว์ โอ้พอเข้าในนี่เห็นชัดเลยครับว่าความเหนียวของข้อแขนครับ แหลมโพแกมือเหนียวจริงๆอะครับสมฉายาเลยครับว่าขุนเข่างูเหลือมครับอ่าศอกปักเข้ามาครับเนี่ยครับพอล็อกแล้วโอ้โหแกล็อกแน่นจริงๆครับ
นี่เลยครับในน้ำหนักร้อยแปดเนี่ยบึกเลยถ้าเกิดว่าปล่อยขึ้นไปร้อยสิบสองนี่ก็ ก็ บางทีบางครั้งนักมวยอยากชกน้ำหนักเยอะๆนะเพราะว่าน้ำหนักเยอะขึ้นไปเยอะขึ้นไปเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่ต้องคุมไม่ต้องไม่ต้องคุมน้ำหนักเยอะอะว่างั้นเถอะแต่ว่าเสี่ยโบ๊ทนี่เห็นว่าดูแล้วในในการ ยืนหรือแม้กระทั่งน้ำหนักปล่อยเท่าไร ฟิตมากน้ำหนักเท่าไรนี่เสี่ยโบ๊ทจะมองออกหมดเลยนะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับในเรื่องคู่มวยเนี่ยยิ่งต่อยแล้วก็ยิ่งพองนะครับแหลมโพน้ำเงินจิ๊กซอว์อ้าวต้องไล่แล้วนะครับ แม่ นายก็เรียบร้อยเลยคีบไว้เลยนะครับคีบไว้เลยอ้าว คู่นี้ก็ป้องกันในรุ่น ไลท์ฟลายเวทร้อยแปดปอนด์ด้วยนะครับอ้าว แหลมโพ แม่การ์ดไม่ตกดูดิ แม่ดูดิ เหมือนกับนักมวยเงินแสนเงินแสนแสนเอาหมดยกสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวต้องรอสักครู่เดียวนะครับเพราะว่าเป็นการชกป้องกันแชมป์ในรุ่นร้อยแปดปอนด์ด้วย
ครับโอ้โหเรียกว่าทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมทั้งสองฝ่ายแล้วครับ นี่ครับ ชมหน้าฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าชิงครับก็คือจิ๊กซอว์ออโต้อาวันครับนี่เดินไปอยู่ที่
สี่สิบเก้า แล้วก็น้ำเงิน สี่สิบเจ็ด แชมเปี้ยนอยู่ที่เดิมแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ครับ
อยู่บนเวทีกับเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียนเชิญครับ ดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับจาก ซี พี นะครับมอบเข็มขัดให้กับแชมป์ครับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับ ก็ได้แชมป์มาจากเหนือพยัคฆ์แล้วครับแล้วก็ป้องกันครั้งแรกกับจิ๊กซอว์ครับครั้งที่สองก็กับจิ๊กซอว์อีกครั้งนะครับ ขอบพระคุณดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยนะครับ